ไก่นักกล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปะทะไก่ลูกเจี๊ยบยากระสุนกับพลังหมัดรัวอุ้ยเจ้าไก่กล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองตัวอุ้ยปะทะกัน Manok Na ราโตลาโต เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Manok Na Pula ศึกไก่ชนพลังสุดเทพกันในตอนที่ ห้าสิบเจ็ด กันแล้วนะครับผมมาสำหรับใน part ที่แล้วนี่เราก็ได้ทำการปลดล็อกเจ้าไก่นักกล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เรียกได้ว่าพลังการดีดนิ้วของมันนี่สามารถดีดกระสุนจู่โจมศัตรูได้ one hit kill กันเลยทีเดียวนะสำหรับในวันนี้พี่ก็จะมาบอกข่าวสารอัปเดตต่างๆเพิ่มเติมกันอีกนิดหนึ่งทางเพจของผู้สร้างเกมก็ได้บอกถึงอัปเดตไก่ตัวใหม่มาอีกแล้วนะนั่นก็คือเจ้า Manok Na ราโตลาโต เจ้าไก่ที่เล่นของเล่นสุดเพลิดเพลินตัวนี้นั่นเองนะหลายๆคนก็น่าจะรู้จักลาโตลาโตใช่ไหมเหมือนจะเป็นของเล่นที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านหรืออะไรนี่แหละนะพี่ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันแล้วก็มีตัวอย่างวิดีโอนะครับผมให้เห็นเจ้าราโตลาโตไก่พระราชาแล้วก็มีการให้กำเนิดซูเปอร์ซีซิลหรือก็คือไก่ซูเปอร์ไซย่าที่ออกมาจากหลอดทดลองให้ได้เห็นกันด้วยนะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นสุดๆเดี๋ยวในวันนี้นี่เราก็จะมาทำการอัปเกรดเจ้าไก่นักกล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ไปพังๆก่อนนะอาจจะได้สักประมาณห้าเลเวลใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดติดตามกันด้วยนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับผมแม่เดี๋ยวจะลืมกันแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเป็นกำลังใจให้พี่ตีเก็บเงินอัปเกรดเจ้าพวกไก่ชนพวกนี้ด้วยสำหรับตอนนี้มาสู้ที่ใต้ดินไปก่อนก่อนจะอัพเลเวล เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไก่นักกล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปะทะไก่ผู้คุมเกมอุ้ยตัวพิเศษดูเลือดของมันสิค่อนข้างจะเยอะแต่เกราะของฉันนี่หนากว่าแกเยอะอย่าอุ้ยเอาปืนปัดกระสุนเฮ้ยทีเดียวไม่ตายโอ้โหต้องโดนซัดหน้าได้เวลาในการอัปเกรดแล้วนะมีอยู่ประมาณแม่ หนึ่งหมื่นสองร้อย กว่าล้านอัพเจ้าไก่นักกล้ามเลเวลหกเออ โอ้ยพลังสุดยอดได้เวลาการอัปเกรดปั๊บปราบโอ้ยเหลือ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้าน defense ก็เพิ่มขึ้นมาอีกแม่เยอะเลยนะเจ้าตัวนี้โดดเด่นด้านการป้องกันแล้วก็เลือดที่ค่อนข้างจะเยอะทำให้ใครก็ไม่ค่อยเอาชนะตัวนี้ได้แบบง่ายๆอ่าสองร้อยห้าสิบห้าล้านนะผมคราวนี้ออร่ายังเป็นสีเขียวอยู่อืมสู้กันที่ภูเขาไฟ เหมาะกับปล่องไอร้อนตรงคอของเจ้านี่เลยนะโอกาสชนะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไก่นักกล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ปะทะไก่เปล่าดูไอร้อนของตัวฉันสิเดี๋ยวจะดีดให้ตัวพรุน อย่าโอ้โห หมัดเดียวทะลวงไส้ ออนไลน์กันนิดหนึ่งสิเพื่อนนี่เหมือนไม่ออนสักคนเราจะเจอกับคู่ต่อสู้แบบไหนเอ่ยอุ้ยคู่ต่อสู้ไม่มีตัวตน <laughs> โอ้ปะทะเจ้าไก่ซามูไรไอ้ประสบการณ์อ่อนน่าจะดีดหินเข้าไก่นักกล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปะทะซามูไรออร่าอ่อนอย่าร้องไห้ไปเลยนะเดี๋ยวฉันจะดีดให้ตัวพรุนอู้ทักทายอย่าเฮ้ยกระสุน ว้าว โอ้ยปัดใหญ่เลยอืมสวัสดี ทักทายคืนเดี๋ยวมาเปลี่ยนออร่ากันนิดหนึ่งได้เวลาอัปเกรดไก่นักกล้ามเลเวลเจ็ดเฮ้ย โอ้โหดู defense กระโดดจาก หกหมื่นแปดพัน ไป หนึ่งแสน กว่า เลือดก็ แปดหมื่นห้าพัน แล้วนะพลังโจมตี หกหมื่นสี่พัน ออร่าก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้มข้นโอ้เอาเรื่องเอาเรื่องนี่ออร่าเขียวเข้มข้นเปลี่ยนด่านนะผมปราสาทนี้แม่ปราสาทนี่แหละเตรียมจะพบกับเจ้าไก่พระราชากับเหล่าอัศวินเลยนะโอกาสชนะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวพิเศษไก่นักกล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปะทะไก่หิมะเดี๋ยวจะทำให้น้ำแข็งแตกพลัง ดีดหีบเนื้อผมโอ้โห แช่แข็งชั่วพริบตาโอ้โหหน้าซีดหน้าเสียเราจะได้เจออีกไหมนะอื้อหือมันผ่านไปแล้วโอกาสชนะคราวนี้ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไก่กล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปะทะไก่เหลืองไม่มี enchant มาแบบนี้สบายเสมอแล้วไง อุ้ยทุบตายก่อนอู้จะเห็นได้ว่าเลือดนี่แทบไม่ลดเปลี่ยนมาอีกขั้นแบบนี้เราก็ต้องออนไลน์กันแล้วล่ะคราวนี้ขอเจอตัวที่พอสูสีโอ้โห เจอไซตามะอีกแล้วไก่กล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปะทะไก่ไซตามะออร่าเต็มขั้นฮ่าฮ่า ลองสู้กันหน่อย พลังต่างกันเยอะอยู่นะเฮ้ย โอ้ย เต็มหน้า อืมกลับไปฝึกมาใหม่นะเพื่อนกล้ามแน่นยังไงก็ไม่ชนะไซตามะเปลี่ยนด่านนิดหนึ่งลองสู้ที่ลาวาหน่อยสิ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไก่กล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปะทะไก่บาดเจ็บโอ้ยที่นี่ร้อนเหลือเกินมาตายซะลงไปจูบพื้นโอ้โห ได้เวลาในการอัปเกรดคราวนี้สองร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านอัปเกรดไก่กล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลเวลแปดครับผมโอ้โห ดู defense ซี่บวกขึ้นมาแบบว่าครั้งละ ห้าหมื่น กันเลยทีเดียวนะจากตอนแรกทีละหมื่นอะไรแบบนี้ใช่ไหมอุ้ยถ้าอัพเต็มเจ้านี่จะเป็นไก่ที่อาจจะอึดที่สุดหรือเปล่าถ้าเทียบกับเจ้าไก่ภูเขาไฟนี่ จะเห็นได้ว่าตัวที่ defense หนาที่สุดน่าจะเป็นไก่ภูเขาไฟใช่ไหมแต่เดี๋ยวเราต้องมาดูเจ้าตัวนี้อีกทีหนึ่งเงินยังพอเหลืออยู่ up up ไปก่อนโอเคสามร้อยสี่สิบล้านเริ่มหน้าสั่นนะเนี่ยเปลี่ยนด่านนะผมจูราสสิกโอกาสชนะคราวนี้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไก่กล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปะทะโอ้ไก่เขียวกลมกลืนสภาพแวดล้อมมาตายซะลงไปจูบยาครับผมอย่าโอ้ ต่อยแรงเฮ้ยพลังโหดขึ้นต่อสู้ออนไลน์ครับผมเปลี่ยนด่านด้วยบิ๊กเบนขออย่าเจอเจ้าไซตามะอีกเลยนะแม่ถ้าเจอก็ขอเลเวลเท่ากันอุ้ยนี่มันไก่ยมทูตเลเวลหนึ่งไก่กล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปะทะไก่ยมทูตแห่งความตายโอ้สวัสดีจัดการอุ้ยดีดเคียวครับผม ส่งวิญญาณขึ้นสวรรค์แม่เท่จริงๆดีนะยังเจอยมทูตที่ไม่เก่งมากเปลี่ยนด่านกันอีกสวรรค์คราวนี้โอกาสชนะ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไก่กล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อู้ไก่สีน้ำตาลจอมอึดนี่เองดูเลือดสิของเราแสนสองของมันสองแสนวัดพลังหน่อยเพื่อนเอาเฮ้ยโดนก่อน ก็ยังสวนคืนได้เวลาอัปเกรดเลเวลเก้ากันแล้วนะไก่กล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลเวลเก้า ว้าว defense สองแสน เอช พี แสนเก้าโจมตีก็แสนสี่เงินยังเหลือ เรียกได้ว่าเหลือเฟือแข็งแกร่งขึ้นอีกขั้นหนึ่งเออคราวนี้สามร้อยแปดสิบสองล้านยังอัพได้อยู่ออร่าก็เขียวเหมือนเดิมนะนี่ Dark World โอกาสเก้าสิบเก้าอู้ยังเยอะเฮ้ยไก่กล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปะทะไก่คุณป้าซุบซิบอุ้ยกล้ามแน่นจริงๆเลยนะเฮ้ยรำคาญเสียงบ่นอืมดีดลำคอ อืมชกผู้หญิงจมดินเอาละตอนนี้ออนไลน์ครับผมอู้เจอไก่ลูกเจี๊ยบเลเวลสิบอืมพลังสูสีไก่นักกล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปะทะไก่ลูกเจี๊ยบอุ้ยออร่าพอๆกันอ่าฮะ เราต้องมาวัดพลัง อย่ากระสุนกับพลังหมัดรัวอุ้ย เฮ้ยแรง เฮ้ยโอ้โห โดนเต็มเต็ม อุ้ยเสียเงินไปค่อนข้างจะเยอะเลยนะเมื่อกี้สู้ธรรมดากันอีกเก็บเงินเพิ่มกันโอกาส เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไก่กล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปะทะไก่ขาวตั้งแต่เล่นไก่กล้ามมานี่ยังไม่เจอตัว enchant ลุยเลยเพื่อนอย่าอุ้ยไม่ตายด้วยถ้าไม่คิก็อื้อหือไม่ตายในฮิตเดียวเฮ้ยขนาดคิ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเปลี่ยนด่านแล้วก็ถึงเวลาของเจ้าไก่กล้ามเลเวลสิบครับผมโอ้ย Defense เพิ่มขึ้นไปเป็น สามแสนสี่หมื่น แม่เพิ่มทีละแสน เอช พี เพิ่มขึ้นไป เก้าหมื่น กว่า Attack ก็แรงขึ้นเกือบ สอง เท่า มาจัดไปครับผม ค่อยๆนะเพื่อน เดี๋ยวเงินหมดนั่นแหละ คราวนี้ สี่ร้อยยี่สิบห้า ล้าน ถ้าเก็บเงินดีๆนี่เราน่าจะอัปเกรดเจ้านี่จนแม่เลเวลเต็มได้เลยนะ เดี๋ยวต้องไปหาเพิ่มครับผม อู้ออร่ากลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าแต่ยังไม่มีพวกพลังสายฟ้าอะไรเพิ่มเติม โอกาสชนะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไก่นักกล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปะทะไก่ซามูไร อุ้ยออร่าทองมาเชียว ว้าวโจะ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 อืมลดเลือดได้ เฮ้ย อึดหน่อยเพื่อน แข็งใจเหือ พลังมันโหดเกิน โอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไก่นักกล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปะทะไก่แดง โอ้โห ธรรมดา ยังไงก็ชนะ อืม นั่นแหละ หมัดเดียวรู้เรื่อง ถึงเวลาการออนไลน์ โอ้ย เจอไก่ซอมบี้ เลเวลแปด ไก่นักกล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปะทะไก่ซอมบี้สีเทา เดี๋ยวจะดีดหินกระตุ้นหัวใจ อย่าก้อนหิน โอ้โห ดีดไม่กี่ทีล่วง <laughs> เปลี่ยนด่านนะผม บนดวงจันทร์ ออนไลน์เลยสิ โอ้ย ไก่กล้าม เลเวลหนึ่ง เจ้าไก่กล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองตัว อุ้ยปะทะกัน เฮ้ย นายนี่หัวไหล่เกะกะ ตายซะเถอะ อย่า ดีดกัน ว้า หน้าซีดหน้าเสีย โอ้ย นานๆจะเจอแบบพวกเดียวกันนะ เฮ้ย ไก่ไซตามะเลเวลแปดนะผม ไก่นักกล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปะทะไก่ไซตามะหนึ่งหมัด ใครจะเป็นฝ่ายชนะ ออร่าของนายอ่อนกว่า เฮ้ย พลังดีใส โอ้โห ใครกันแน่หมัดเดียว เลเวลต่างกันสองเลเวลนี่ อืม มีผลแบบสุดๆเลยนะพวกค่าพลัง โอเคนะครับผม แม่สำหรับในคราวนี้ พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เดี๋ยวเก็บตังค์แล้วก็จะมาอัปเกรดเจ้านี่เพิ่มเติม อาจจะได้เป็นเลเวลสิบห้า เดี๋ยวต้องคอยดู ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผม อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กันด้วยนะทุกคน จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ที่จะมาแบบทุกๆวัน ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กันด้วยนะครับผม คนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีมีแรงในการเก็บเงินอัปเกรดไก่ชนในคราวหน้ากันด้วยสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ